Let's go.
เนี่ย
你坐哪里啊？
กลัวปิดแล้วมั้งอ่ะ
อะไรบ้าง
ถ้าเอาอันนี้ลองชิมก่อน แต่ผมกินนะกินแค่นี้ อืมอร่อย มันผัดอร่อยอ่ะชิม
หมู หมูหมักผัดกันอะไรวะ
อร่อย ชื่นใจ มันนี้ไม่ค่อยกินผักเลย เนอะ
ไม่หรอกร้านนี้เขาไม่ใช่ร้าน
ก็เห็นฝรั่งมาเที่ยวกันนะมีเพื่อน
ขายเป็นหลัก
จะไปลอง search ดู zhangjiajie street food อะไรกันนะ อร่อยไหม อร่อยไหม
ซุปเปอร์อาหารเสริมอยู่ข้างล่าง
คืออะไร
มินิไงเซเว่นไง
อ๋อ เออใช่ไหมอยู่ข้างๆใช่ไหม
ตรงนี้เลย
ข้างๆเลยเหรอ
เห็นแวบๆอยู่
ไอ้ประตู ไอ้ประตูที่มันดันแล้วมันเข้ามาอย่างเงี้ย ประโยชน์มันคืออะไร
ไม่ให้อากาศเข้า
มันได้ อากาศมันไม่ปนกัน
ประตูธรรมดาอากาศเข้าได้เหรอ
อะไรนะ
ประตูธรรมดาอากาศเข้าได้เหรอ
นั่นเป็น
ได้เหรอ
ประตูเมืองหนาว
หนากว่าประตูแบบ
ประตูเมืองหนาว
แล้วมันก็ดูดีด้วยนะ
ประตูเมืองหนาว
ถ้าออกสุดด้วย
เหรอ
ในเมืองไทยเยอะแยะเลย การแอร์ออก สนามบินสุวรรณภูมิก็มี
แปลกเคยเห็นแต่ไม่ ประโยชน์ที่แท้จริงมันแค่กันแอร์ออกเหรอ
แล้วคงจะผลักเข้าอย่างเดียวด้วย ปล่อยมีกระเป๋ามาลากเข้าเดินเข้าสบาย
อืม
ไม่ต้องมัวดิด
อืมเออใช่ใช่ใช่ง่าย นี่มันผัดมันนะเนี่ยข้าวผัดเนี่ยผัดมัน คือผัดพริกเมี่ยงก่อนนะ
เหรอ
ตอนเขาได้นะ อร่อยกว่าป้าเมื่อคืนมาโหดอีก
ข้าวผัดพริกไทยข้าวผัดไทยมีป่ะ
อร่อยว่ะ
ขนาดผัดพริกนี่ฝีมือเรียนนั่นเนี่ย
อืมอร่อย
รสชาติเหมือนบ้านเรา
คิดว่าไงคิดบอกจะถึงเที่ยว
อืม
รู้ดูอากาศตอนเช้าก่อน
ดูกันตอนเช้ามาแล้วแล้วขัง แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะเห็น
อืม
น่าจะเห็นก็เดินเที่ยวในเมือง
ก็งั้นแล้วก็ไปเมือง
เมืองสวยมากนะจริง
แล้วก็ไปเมืองอื่นต่อ
ใช่ ว่าไปดูหินก็คงเหมือนที่เราเดินเมื่อวานเนี่ย
ไม่เจ๋ง
ผมไม่ต่างกันมั้ง แค่มันน้ำแหลม
จะ0 องศาแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยศูนย์
คืนนี้จะติดลบ
พรุ่งนี้มาหิมะเต็มเลยทำไง
ดี
ถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นการใหญ่ ที่ไม่มีน้ำในห้องในโรงแรมมีน้ำป่ะ น้ำจืดเหรอ
ไม่มีไม่มี
ซื้อมิ้นท์อ่ะ
รวมมาซื้อเล่นเนาะ
อืม
ตะเกียบนี่ก็กินก็กินยากกินกันได้ไง
ต้องกินกับถ้วย
อืม
วะ
อืม
ข้าวมีแค่แตกเลย
อืม กินกับอะไรดีอ่ะ
ก็สั่งนี้มาอีกเลยถ้าเกิดจะกิน แล้วแต่นะ
ไม่เอา มีอย่างอื่นบ้าง
ดูดิเมนู จะดูที่สั่งเลย
อาหารจีนมันไม่
เอาเมนูเขาทำง่ายๆไหมมีแต่ไม่รู้เขาทำไม่ให้มา
อันนะ
ปกติมันทำไข่ผัดมะเขือเทศอะ
เอาดิเอาดิเอาดิ เพราะข้าวอะไรมันคิดอยู่แล้วล่ะแต่ว่ากิน
ผัดผักอะไรมีป่ะ
ผักไม่มี
ผักทำแล้วไม่มี
อืม ไข่เจียว
ไข่อะ ไข่มะเขือเทศว่าไงกินได้
อืมผัดมะเขือเทศ
นะครับ
对不起，啊，你这里有，你这里有番茄炒蛋吗？啊，可以吗？没有
เอาตาต้านเหรอ
ไม่มี
มันมือผม
มันเหมือนกับ
ไม่อยากทำแล้วจะปิดแล้วนะครับว่า เอามาให้ผมพอแล้ว
เมนูเขามีเท่านี้